สวัสดีครับ ผมบ่าวพลอ่อนนะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีทำ บ้างกุ้ง โดยใช้ขวดพลาสติกขวดโค้กครับพี่น้อง อยู่ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ เจาะรูปาดครึ่งนะครับพี่น้อง ปาดครึ่งปาดฝาแล้วก็ เจาะรูอย่างนี้พี่น้อง เจาะรูครับ เจาะรูเสร็จก็ เดี๋ยว บ่าวพ่อลูกอ่อนจะพาพี่น้องไปใส่กุ้งนะวันนี้ ก็อยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง ป่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไป ไปใส่บ้างกุ้งครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ครับ โอเคพี่น้อง สวัสดีครับ ผมบ่าวพ่อลูกอ่อนครับ มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สองครับ ที่จะไปใส่บ้างกุ้ง มาพี่น้องมา โปใส่ไก่ครับพี่น้องใส่อยู่หน้าครับผม มาพี่น้องมาย่างมา พี่น้อง มาแล้วมามาครับย่างมาเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่เป็นลักษณะนี้ครับเด้อปังกุ้งเด้อ เอาเสียบลงเลยพี่น้อง เสียบลงเลย อึ๊บนี่ครับบังหนึ่งครับผมพี่น้อง มาพี่น้องมาย่างมา พี่น้อง บังที่สองครับผม โอเคพี่น้องจังไดกา หาเบิ้ง อี พี ที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมายามเบิ้งมันนี่เป็นจังไหนมันจะได้บ่ โอเคพี่น้องแจ๋วครับ